กิจกรรมวันคล้ายวันก่อตั้งกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตในโอกาสครบรอบ 47 ปี และสัปดาห์รณรงค์การประหยัดและการออม กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตเป็นงานสำคัญที่กรมการพัฒนาชุมชนดำเนินการมาตั้งแต่ปี พ.ศ. 2517 เพื่อส่งเสริมให้คนในชุมชนร่วมกันออมเงินและบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล เพื่อเป็นภูมิคุ้มกันให้กับตนเอง ครอบครัว และชุมชน โดยยึดหลักคุณธรรม 5 ประการได้แก่ ซื่อสัตย์ เสียสละ รับผิดชอบ เห็นอกเห็นใจ และไว้วางใจ บ้านดักคะนนหมู่ที่ 3 ตำบลธรรมมูล อำเภอเมืองชัยนาท เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบประจำปี 2561 สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองชัยนาท ได้มีการส่งเสริมการออมเงิน และได้ทดลองให้มีการฝากเงินสัจจะเป็นประจำทุกวันที่ 3 ของเดือน ปัจจุบันมีสมาชิกกลุ่มจำนวน 75 คน มีเงินสัจจะสะสม 170,000 บาทเศษ ซึ่งในวันที่ 16 มีนาคม 2564 กลุ่มได้มีผลการดำเนินงานครบ 2 ปี และในวันที่ 6 มีนาคม 2564 ซึ่งเป็นวันคล้ายวันก่อตั้งกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต เนื่องในวาระครบรอบ 47 ปี อำเภอจึงได้ประกาศจัดตั้งกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านดักคะนนเป็นกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต มีการดำเนินงานเป็นไปตามแนวทางของกรมการพัฒนาชุมชน กิจกรรมดังนี้ นายประมวลสุทธิประพันธ์ ประธานกลุ่ม อ่านสารอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน เนื่องในวาระครบรอบ 47 ปี และมีพิธีมอบใบประกาศจัดตั้งกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านดักคะนนอย่างเป็นทางการ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมสัปดาห์รณรงค์การประหยัดและการออม ธนาคารธกส.ได้อนุเคราะห์สมุดบัญชีครัวเรือน เพื่อแจกให้สมาชิกทุกคนไว้เป็นเครื่องมือควบคุมการใช้จ่ายและการปลูกผักสวนครัวเพื่อลดรายจ่าย ร่วมกับโรงเรียนชุมชนวัดดักคะนนส่งเสริมให้เด็กนักเรียนมีนิสัยรักการออม โดยกลุ่มจะฝากเงินประเดิมให้กับเด็กที่มาสมัครสมาชิกในวันจัดตั้งกลุ่มคนละ 50 บาททุกคน และมีการประชุมสมาชิกเพื่อทบทวนโครงสร้างและระเบียบกลุ่ม การจัดตั้งกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านดักคะนนจะเป็นทุนชุมชนที่นำมาเป็นเครื่องมือในการสร้างความพอเพียงพึ่งพาตนเองได้ สร้างความเข้มแข็งให้ชุมชน สืบสาน รักษา ต่อยอด หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยการส่งเสริมการออมของประชาชน เพื่อเป็นภูมิคุ้มกันในการดำเนินชีวิตอย่างมั่นคง ขอเชิญทุกท่านมาเป็นสมาชิกกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต เพื่อสร้างความพอเพียงกับพช.
กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต